สวัสดีครับพบกับพวกเราบ้านราชัน
สวัสดีครับ
ชาแนล โอ้โห ไม่ได้เจอกันนะครับสองสัปดาห์คิดถึงคิดถึงนะครับ พวกเรานะครับ
รู้สึกเหมือนกันอยู่ไหม
ติดภารกิจหลายอย่างเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
อ่าก็ก็เลยนะครับ ไม่มีไม่มีอะไรมาอัปเดต ตอนนี้กลับมาแล้วครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็กลับมาตามคำเรียกร้องครับ
อ่าฮะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ที่เราค้างเข้าไว้นะครับ เราทำนะครับเกมเกี่ยวกับการร้องเพลงท่านผู้ชม เอฟ ซี ติดใจ โอ้โห ขอกันมาเยอะมาก เราก็ไม่ขัดใจครับ นี่แชมป์เก่าครับ คุณโอมโรคจิตครับ อ่า
โอมรอชัน
งวด นะครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเป็นแชมป์รายการนี้อยู่
และ
น้องโอมนี่นะ
ใช่
รายการ อ่า นักเพลงเสียงสูง
ไม่
ว้าว
ใช่ครับ
อ่า
จริงเหรอ
ชนะหมดเลยได้รางวัลห้า
อันดับหนึ่งครับ
คราวที่แล้ว
ร้อยด้วย
ชนะด้วยเพลงอะไร
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
คิดถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
คิดถึงจังเลย
ได้รางวัลด้วย
ห้าร้อย
ห้าร้อย
รางวัลด้วยห้าร้อย
อันไหนไหน
แล้วเขารู้ไหมว่าการถ่ายรายการน่ะ สมมติว่ามีแชมป์แล้วแชมป์ห้าร้อยไปแล้ว แชมป์ต่อไปต้องได้พันหนึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
ใช่แล้วครับ
แชมป์ชนแชมป์อ่ะ
มัน
อ่ะเคยเคยดู
จริงๆ มันอาจจะไม่เป็นทุกรายการก็ได้ เออ
พี่เดี๋ยวก่อนพี่ผมขอฟังเสียงแชมป์สักรอบได้ไหมเพลงเพลงคิดถึงจังเลย
ไม่เจอกันนะอ่ะลอง
ไหนลองร้องดิ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
เอาสูงสุดเลยเพื่อนสูงสุด
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจ่อไมค์ให้ อุ้ย
โอ้ยไม่ใช่หัว เดี๋ยวเราจะมามาดูบรรยากาศของของแชมป์เก่านะครับ ว่า
ครับผม
ชนะไว้ที่เพลงอะไร
โอมได้ข่าวว่าจะเอาฟันไปบวชเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทาขมิ้นที่ฟัน
อ่ะลองดูนะครับ นี่แชมป์เก่าครับ เสียงแชมป์เก่า
อุ๊ย สูงนะครับ บอสสูงนะครับเนี่ย
สิบบวกสิบ
สูงครับ
อ่าฮะ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โธ่เอ้ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า
กระเดือกจะหลุด
ทั้งเย็นและเช้าค่อนคืน
สุดยอด
เอ้ย
อ้าว
เอาเรื่อง
วันนี้เขาจะกลับมาป้องกันแชมป์
เดี๋ยวก่อนพี่นี่มันแชมป์เสียงเพี้ยนปะเนี่ย
เสียงสูง
สูงตรงคีย์เหรอ
เออ
เออเป็นไปได้
ไม่ใช่ร้องมากระเดือกแทบหลุด
แต่วันนี้เราจะมีเพลงใหม่
เปลี่ยนเพลงเหรอพี่
อ่าเป็นเพลงเป็นเพลงของศิลปินลิเกเหมือนกับเรา ของคุณชยามิตรชัยในบทเพลงกระทงหลงทาง
อ๋อ ใช่เหรอกระทบ
ขอทานหัวใจลง
พี่
ขอทานหัวใจ
แต่ว่าแต่ว่า
อ๋อ
ฟังให้จบสิ
พี่
แต่ผมว่าเพลงคุณชยาเนี่ยมันต่ำไป
อ๋อ
ผมก็เลยเลือกเพลงใหม่ของศิลปินลิเกเหมือนกัน
อ๋อ
เต็มใจให้เธอดีที่สุด
อุ้ยนักร้อง
เต็มใจให้เธอ
นักนักร้องตายแล้วแม่มาร้อง
ไม่ใช่ อย่าเพิ่ง
ว้าย
แชมป์ไปไหนเมื่อกี้
เจ็บคอ
เอาเพลงของใครพี่
เราเอาเพลงของคุณกฤษชัยวัฒน์โอ้ยเป็นศิลปินลิเกเหมือนกัน
กิตชัยวัฒน์ ชื่อเพลงมิว
ที่เราจะเอาเพลงนี้เพราะว่าไม่มีลิขสิทธิ์
อ๋อ ขอเพลง
ขอทานหัวใจ
ขอท่านหัวใจ
อ่านะครับเดี๋ยวเราจะจะมีรอบแรกเขาเรียกว่ารอบคัดเลือกอ่าทุกคนจะได้ร้องหมดรอบคัดเลือกถ้าใครอ่าผ่านเลือกรอบคัดเลือกเข้าไปเราจะจับคู่ร้องในรอบต่อไป
เขาเรียกว่ารอบอ
อ่ะ
ครับผม
อดิชั่นอ่ามา
ออดิชั่นอ่านะครับเมื่อพร้อมแล้ว
เช็ค
เดี๋ยวแล้วแต่ผมจิ้มแล้วกันผมให้ใครคนแรก
ครับ
อ่าผมขอลูกบอลคนแรก
เปลี่ยนเป็นใช้คำว่าชี้ดีกว่าพี่
โอ้ไม่
อ่า
จิ้มจิ้มมันดูยังไงไม่รู้อ่ะลูกบอล
ตอนนี้เราจะสตาร์ทที่ คีย์บวกสอง นะครับ แล้วเราแล้วเรา
คีย์เดิมๆเลย
อ่ะเราเลือกคีย์เดิมก่อนครับ
เอาคีย์เอาเอาคีย์เดิมก่อน
แล้วจะจะบวกไปทีละสองครับ
เช็ค
ถ้าผมบอกว่าให้ผ่านปุ๊บปิดเลยนะครับ
เอาละ
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าทั้ง พี่ชายต้องไหลความหวังเมื่อเธอทั้ง หนทางรักกัน
ผ่านครับโอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวฮะ ขอคัดค้านครับ
ครับผม
สูงได้ แต่ความชัดไม่ได้ฮะ
ทำไมอ่ะ
เราเอา
เหมือนเธอชังเหมือนกัน
เราสูงต่ำเราไม่เอาความชัด
มันมันเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเขา
อ๋อ โอเค
อ่ะของคนที่สองครับน้องสุธี
เอาละ
จะได้ไหมเนี่ย
โอ้แต่สูงนะสูงมาก
คุณเข้ารอบออดิชั่นแล้วผ่านรอบออดิชั่นแล้ว
เธอ เธอ เธอ
มีซ้อมด้วย กินน้ำแล้ว
เธอตอบไม่รัก หัวใจพี่จะขาดแล้ว จะขาดแล้ว น้องแก้วไม่เห็นใจบาง คำที่พี่ตอบ นึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง พี่ชายต้องไร้ความหวัง เมื่อเธอชังหนทางรักกัน
อ่ะถือว่าผ่านครับ ถือยังไม่หลุดโค้งยังไม่หลุดโค้ง
คนแรกร้องไม่ชัด คนสองร้องผิดเนื้อพี่
อ่ะคนที่สามสจอย
ต้องเตรียมผ้าผ้าอ้อมแล้วล่ะกูอะ สูงมากมามาลองดูครับ เธอตอบไม่รัก ใจพี่จะขาดแล้ว จะขาดแล้ว น้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบ นึกว่าชอบน้องบอกว่าชัง พี่ชายต้องไร้ความหวัง เมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ
พี่ คนแรกไม่ชัด คนสองผิดเนื้อคนสามสกปรกพี่
อ๋อเนื้อเนื้อเสียงเหรอ
น้องโอมครับ
เฮ้ยพี่ให้แชมป์ร้องก่อนเลยเหรอ
แชมป์เก่าครับ
มันจะกดดันผมนะ
ใครตกรอบต้องออกจากการแข่งขันเลยนะครับ
อย่าอ่อยนะอย่าอ่อยนะ
เธอตอบไม่รัก พี่ใจจะขาดแล้ว จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบ นึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง พี่ชายต้องไร้ความหวัง เมื่อเธอชัง ทางรักกัน
อ่ะแจ๋ว
เสียง เสียงสูงผ่านเสียงต่ำได้ แต่ทำนองไม่ได้ อ่ะถือว่าผ่านครับ
ถือว่าผ่านเพราะผู้เข้าแข่งขันไม่เคยฟังเพลงนี้
พี่ ผมว่า
เออ
ผมว่าอันนี้มันเป็นเหมือนหลุมลวงให้ทำให้พวกเราตายใจนะ
ใช่ อ่ะเปเป้เปเป้โชว์หน่อย
บวกสิบแปดเลย
โอ้โหอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวได้ล่วงกันแน่
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชังพี่ชายต้องไร้ความหวัง เมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ
น้องเจลครับ อุ๊ย อันนี้ตัวเต็งตัวเต็ง
โอ้ ตัวเต็งเต็งเข้ารอบ
เต็งตกรอบ
เธอตอบไม่รักหัวใจ
ไปครับตกครับตกรอบครับ
เนี่ย ผมไม่แบบนี้ไม่ไหวเลย
ไปครับเอาเก้าอี้ด้วยครับ
เอาเก้าอี้ไปด้วยครับ
โอ้ยไม่ไหวเลย
พอพอบอกตกเราบอกโหไม่ไหวว่ะ
โอ้
ใคร
อ่ะน้องไอครับน้องไอมา
อ่ะไอไอไอ
ไอแก้หน้าให้น้องหน่อย
เดี๋ยวพี่แก้หน้าให้น้อง
ไอ้หนู สตาร์ทรถรอไว้เลยลูก
เธอตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้างคำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชังพี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ
เฮ้ยเอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มา
เหลือคุณถ้วยคนสุดท้ายครับ
ขุนทอง ขุนทองสิทธิ์น้ำทิพย์
ฮะ อะไร เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชังพี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ
เดี๋ยวครับ ตัวเต็งคุณเพี้ยนครับเมื่อกี้
มีมีเพี้ยนครับมีเพี้ยนแต่กฎกติกาเราเอาผ่าน
ไม่ไม่
สูง
สูงผ่าน
เอาสูง
ครับ
เสียงสูงอ่า
โอเคทั้งนี้แชมป์เดี๋ยวผมจะมาทวงแชมป์คุณ
อ่ะ
บวกเท่าไหร่
นะครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะให้คุณจับคู่แล้วก็ร้องกันนะครับคุณจะร้องแบบว่าโยนกันไปโยนกันมาโยนกันไปโยนกันมาอยู่ว่าใครจะได้ต่ำได้สูงมาแล้วแต่แล้วแล้ว
อ่า
ลุงเอกครับ
แต่จังหวะดวง
มันมีเจ็ดคนจะจับยังไงครับ
ผมจะให้แชมป์เนี่ยผ่านรอบนี้ไปรอเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ ผมให้โอกาสแชมป์
เฮ้ยเออเออ
ไม่เขา ไม่ไม่ไม่เขา
ให้แชมป์เก่าผมจะให้สิทธิ์แชมป์เก่าผ่านไปรอเดี๋ยวพอคุณพอคุณจับคู่ผ่านไปเดี๋ยวคุณจะเดี๋ยวรอบหน้าคุณจะไปแยกคู่อีก
โอเคได้ได้
เฮ้ย
เออ
ได้ได้
นะครับผมจะให้แชมป์เก่าผ่านรอบนี้ไปรอบหน้าเลยนะครับ
ตัวยืนตัวยืน
มีสิทธิ์
อ่า
ตัวยืน
มีสิทธิ์
ตัวยืนแล้วตัวยืนจะมีหนึ่งจวดสองบอลสามเป้นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้อ่า คุณสามคนออนให้ออกกันใครออกคุณเป็นคนเลือกได้เลยหนึ่งคน
อ่ะ
อ่าสามคนอ่า
อ่ะสามคนเอาเอาเอาอ่อน
อ่าหันหันหลังมา อ่า
หน่อยอันนั้นเลยนั่นเลยนั่นเลย
ไม่อ่าอ่ากับเป้อ่า
อ่ะเอาหน่อยออกอ่ะโจเลือกใคร
อ่าจอเลือกเลยจิ้มเลย อ่าอ่าเป่าชุบกัน
อ่ะอ่ะไปชุบ
เป่าชุบ
อ้าวเปล่า
ไม่ใช่แยกแล้วแยกแล้ว
ไม่ไม่ไม่จิ้มจิ้ม
อ่าบอลเลือกเลย
บอลเลือกใคร
เป้กับเจน
บอลเลือกใคร
ทีกับเจนเออ ไม่มั่นใจใครเลย
ไหวเปล่า
เอาอีกทีมา
อ่าทีที
เออ
อ่ามามา อ่ะ คุณคุณต้องร้องคนแรก อ่าร้องคนแรกอ่า
ลุงเอกลุงเอกลุงเอกลองคู่กับโอมไหม ลองคู่กับโอมไหม
เป็นพิธีกร
เอาพิธีกร
มา
อ่า
โอเค
ผมร้อง คนแรกคนเดียวเลยหรือว่า
ไม่ร้องเธอร้องโยนกันไปในท่อนเดียวกันอ่า
ได้มา
อ่า
บวกสองก่อนใช่ไหม
บวกสองก่อนครับ
ลุงเอก
อ่ะ
นั่งนั่ง
ไม้สองตัวนี้นะครับ ใครจะขึ้นก่อนครับ
ผมขึ้นก่อน
อ่ามา
เออท่อน
ผมขอยืนร้องได้ไหม
นั่งร้องมันอั้น
ยังไม่ได้ร้องรู้สึกแสบคอแล้ว
เธอตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้ว
จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง
คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง
พี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ คู่ที่สองครับลูกบอล
ครับผม ชื่อชื่อ เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว ขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดกติกาครับ
อะไร
เอาทำไมครับ
คุณต้องให้คำร้องมันสิ
เอา
เอาเหรอ
โอ้แล้วไม่สะกิดเรา
เฮ้ยไม่ผ่านเลยนะ
ผมต้องร้องท่อนไหนเนี่ย
อย่างนี้ไม่ผ่านเลยนะ
เอาสะกิดเลยสะกิดเลย
เอาใหม่เอาใหม่ครับโยนต้องโยนกัน
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว
จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง
คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าทัง
พี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
สุดยอด
ผ่านเฮ้ยอันนี้อันนี้ดีด้วยชัดด้วย
ด้วยครับ
เออ
แล้วคนเป็นแชมป์นี่ได้รางวัลไหมครับ มีรางวัลไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่งพันบาทไงเขาบอกอยู่
มีแน่นอนมีแน่นอนแต่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
เอาโอเคครับ
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว
จะขาดแล้ว น้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง
คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง
พี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ ขอขยับอีกสองคีย์ครับ คุณจะสลับบ้างไหมคุณจะเอาสูงบ้างไหม
ได้ผม
อ่า
เธอตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้ว
เดี๋ยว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 
จะขาดแล้ว ทำไม
ไม่ตกคีย์อ่ะ
มันมันมีฟังดนตรีนิดเดียวอ่ะ
ขอ
ขอย้อนไปหน่อย
ให้โอกาสอีกรอบนะ
ได้ของครับ
อีกรอบใช่ไหมฮะ กูจะตายเพราะหลาน สาธุ
เกมนี้ต้องเอาไว้วันอาทิตย์
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว
จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง
คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง
พี่ชายต้องไร้ความหวัง เมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ให้ผ่านได้ด้วย
เอาถือว่าได้อ่ะเอาถือว่าไม่เสียงแหบอ่ะ
อ่ะ ผมไม่ผ่านครับ
เออ
โอเค
ผมชอบผมชอบ ผมชอบเอามา
ไหวไหมเนี่ย
ใครขึ้น
เอาตรง
พิธีพิธีต้องขึ้น
ตรงที่ ขึ้นเอง เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว
จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบาง
คำที่เธอตอบนึกว่าชอบ
ครับตกรอบครับตกรอบครับ
ผม
นึก
เอ้ยมันไม่
นึกอ่ะนี่ไม่นึกอ่ะ
มันไม่ไหวจริง
โธ่ขึ้นแค่นี้ทำไมขึ้นไม่ได้
ผมผมนี่เสียงสูงสุดแล้วนะ
โอ้โห
ไม่ไม่ไหว
อะไร
ผมขออีกทีได้ไหมขอสลับ
อย่าฝืนไม่ได้ครับตกรอบครับตกรอบครับ
อันนั้นผมขอแค่ลองลองลองดู
อันนี้อ่ะขอลองใช่ไหมครับอ่ะขอลอง
ครับผมผมเห็นเขานึกซ้อมตั้งนานแล้ว
ได้
โถฟัง ใช้ไม่ได้เลย
นึก นึกนึกยังไงนึกนึกยังไง
โอ้โห
เธอตอบไม่รัก
เดี๋ยวตกครับตก
เฮ้ย ไม่ไม่ผ่าน
ตกหัวหน้า
ไม่ผ่านแต่ไม่รัก
อ่ะเชิญครับผมเชิญครับอ่า
โอเคครับ
เอาเก้าอี้กลับไปด้วยครับ
เอาไป
อ่าเดี๋ยวมาดูคู่ที่สามครับ
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว
จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง
คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง
พี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ตกรอบครับหนทางโอ้เป้อุตส่าห์สุดเสียงเลยเป้อุตส่าห์สุดเสียงมาหน
ไอ้สุดโต่งนะเนี่ย
มาหนทาง เออ
แป๊บนึงนะครับ แชมป์ผมผมขอ
อ่ะเดี๋ยวรอบนี้คุณจะแยกกันแล้ว คุณจะแยกเดี่ยว
ผมขอพูด ขอพูดอะไรอย่างได้ไหมพี่
ครับผม
ระหว่างที่ผมกำลังออดิชั่นกันเนี่ยเพื่อไปชิงกับแชมป์เนี่ย
ครับ ครับ
แชมป์ยังไม่ได้ร้องอะไรเลยแดกน้ำไปสามแก้ว
อ่ะรอบนี้คุณจะร้องเดี่ยวเพิ่มมาอีกสองคีย์ครับ
เอาออกคู่เลยเหรอ
ออกคู่เลยครับ โอ้สงสารเป้เลย
อุ้ย ผมก่อนใช่ไหม
ใครก่อนครับ
เราจะให้เกียรติแชมป์ร้องก่อนเลยครับ
เธอตอบ
เพราะแชมป์พักเสียงมานานแล้ว
ชิวชิว
เธอตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง
เหลือเหลือ เหลือเหลือ
คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง พี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอช่างหนทางรักกัน
พัน
เออ
เว้ย
โอ้ย
เว้ย ร้องเหี้ยๆอย่างเงี้ยยังผ่านเดี๋ยวเลย
<laughs> หน้ามืดเหรอ
ถือไว้ครับโอ้ย เออ
เสียงเสียงเหลือเหลือ
เป็นไงบ้างครับแชมป์
เป็นไงบ้างครับ
หน้ามืด
<laughs>
คุณอ่ะคุณผ่านคนแรกเลยนะบวกหกคีย์อ่ะสจอยครับบวกหกคีย์ครับ
เอ้า
แชมป์อาจจะได้เปรียบเพราะว่าพักเสียงไปไปสองเกมไง
เธอตอบไม่รักไม่ได้หรอ
ตกรอบครับ ไป
ยอมแพ้ครับยอมแพ้ยอมแพ้
ตกตกเอาเก้าอี้ไปด้วยแต่ไปครับ
ไอ้กูกับมึงเพื่อนกันนะ
เออ กินน้ำมั้งดิ
สู้กูได้เหรอเสียงกูเหลือเยอะนะ
เออเพื่อน
ยอมกูแบ่งกัน
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้ว จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้างคำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชังพี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ เอาละเอาละเดี๋ยวมาดูครับมาดูบวกแปดครับมา
มึงท้ากูเองนะ
มาดู นักร้องประกวดเสียงสูงนะครับระหว่างไอซ์กับโอม อ่ะโอมครับมา
เธอตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง พี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ
เสียงกูยังเหลืออีกเยอะเลย
โอเคเพื่อน
ขอผ้าเย็นหน่อย
อันนี้บวกสิบใช่ไหมครับ
บวกแปดครับ
เธอตอบไม่รักหัวใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบ นึกว่าชอบน้องตอบว่าชังพี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ บวกอีกสองครับเป็นสิบ
ไอ้ลุงด้วย แดกน้ำไปห้าแก้วแล้ว
สัปดาห์ที่แล้วเราก็ตัดสินกันที่บวกสิบนะครับอ่ะคราวนี้มาดูว่าบวกสิบนะครับ จะมีใครตกรอบหนึ่งคนต้องอยู่หนึ่งคนต้องไปครับ
เธอตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้าง คำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชัง พี่ชายต้องไร้ความหวังเมื่อเธอชังหนทางรักกัน
ผ่านครับ
สุดยอดเพื่อน
ถ้าคุณถ้าคุณไม่ผ่านรอบนี้เขาเป็นแชมป์สองสมัยเลยนะ
ถ้าโตไม่รัก หัวใจพี่จะขาดแล้ว
พอครับตกรอบครับ
ด้วย
ถือถือว่ายอมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ยอมยอมเพื่อน
มันไม่ไหวใช่ไหมครับ
มันไม่ไหวมันสูงสูงปี๊ดเลย
อ่ะน้องโอมครับแชมป์สองสมัยครับโอ้
ครับ
ย
ลัง
สุดยอด
ด้วยเพื่อนบอกเพื่อนผมบอกเสียงเหลือๆ
ครับ
ขอลองบวกสิบห้าเนี่ยป่ะครับลองโชว์ไปเลย
เดี๋ยวถ้าเราจะบวกสองลองโชว์อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวรับรางวัลไปเลยห้าร้อยบาท
โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด
สิบห้าไปเลยเหรอเพื่อน
สิบห้าเลยเหรอ
ขอให้บวกสิบห้าเลยนี่เป็นไงแชมป์
ถ้าตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้ว
เออจะขาดจริงๆเลย
จะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้างคำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชังพี่ชายต้องไหลความหวังเพื่อเธอนั้นห้องทางรักกัน
อ่ะปรบมือให้แชมป์เลยครับ
ไอ้เหี้ย เสียงที่ดีแบบกูไม่ได้
มีมีความในใจจะบอกอะไรบอสไหม
อาทิตย์หน้าผมขอลางานแล้วนะ
นี่คุณเป็นแชมป์สองสมัยเลยนะ
โอ
ครับผม
้
ถือว่าพลังเสียงสูงคุณเนี่ยเก่งที่สุดในทีม อ่ะขอขอแบงค์ห้าร้อยหน่อยครับขอแบงค์ห้าร้อยหน่อยอ่ะ
ได้ครับผมรางวัลห้าร้อยบาทนะครับ
นะครับเดี๋ยวเรานะครับทำตามคำสัญญานะครับแชมป์สองสองสมัยสมัยแรกเขาก็ได้ไปแล้วนะอ่า อ่า
ตบรางวัลครับ
อ่านะครับนี่ห้าร้อยบาทให้กับแชมป์นะครั
ขอบคุณครับ
บ อ่า
เอาใช้
พูดอะไรถึงผู้ชมที่ฟังหน่อยสมมุติว่าถ้าเกิดมีใครเขาเสียงสูงอยู่ที่บ้านแล้วเขาอยากจะลองจะลองประประกวดกับเราเนี่ยลองท้าเขาหน่อยครับ
ผมดีใจมากๆ
ไอ้เหี้ยสายสายยันมาไงวะ
ใครคิดว่าเจ๋งใครคิดว่าแน่ผมขอท้าชน สุดยอดครับ
อ่ะนะครับเดี๋ยวคอนเทนต์หน้าเรามาดูกันว่าจะมีใครมาขอท้าชนน้องโอมหรือเปล่าใครมีเสียงสูงกว่าน้องโอมหรือเปล่านะครับวันนี้ต้องลาก่อนขอบคุณ เอฟ ซี ครับดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับพวกเราบ้านราชันย์ ชาแนล
เอาครับ
เธอตอบไม่รักใจพี่จะขาดแล้วจะขาดแล้วน้องแก้วไม่เห็นใจบ้างคำที่เธอตอบนึกว่าชอบน้องตอบว่าชังพี่ชายต้องไล่ความหวังเมื่อเธอนั้นหนทางรัก
ไปไปไปเถอะไปเถอะ